มาป่าอีกแล้ว เฮ็ดงานปานติดหนี้เป็นล้าน ส่วนติดหนี้เป็นล้านอีหลี ข่อยสิบ่หัวหมุนติ้วติ้วอยู่ติ เอา พาชมป่า ผู้เดียวคักๆ อยู่กลางป่าเนี่ย ได้ยินแต่เสียงรถ เก็บผลไม้ถ่ายายคำปุน บัดใดยายคำปุนสิได้มา พาชมวิวซ่าๆ มีแต่หมากไม้ สะออน ส่วนบ่เข้าป่าข่อยก็งึดเจ้าของคือกันล่ะ เข้าแต่ป่า มักลำบากอีหลี แต่ก็เงินเนาะ ข้าวโพดก็เหลือ <laughs> ได้สองถังแล้วเด้ ตั้งอยู่อันหนึ่งพู้น เอาไปเสี่ยงไว้พู้น เสี่ยงไว้ฮ่ม มันสิได้พอสี่ถังบ่มื้อนี้ หัวแต่มาป่า ไปแล้ว ข้าวโพดก็เหลือเจ้าของ